ปัญหาการนอนตื่นสายเป็นปัญหาที่คลาสสิกมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่มีใครเลยที่ไม่เคยนอนตื่นสาย ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะว่า จริงๆแล้วเนี่ยการนอนตื่นเช้าไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันดูยากยิ่งกว่าการเข็นครกขึ้นภูเขา ก็เพราะว่าเรายังไม่ทราบหลักการของการทำงานของสมองและจิตใต้สำนึก วิธีที่คนเรามักใช้เวลาที่อยากจะตื่นแต่เช้านะ ก็คือก่อนนอนเราจะบอกตัวเองว่าพรุ่งนี้นะจะต้องตื่นตอนนาฬิกาปลุกให้ได้ หรือว่าโอเคพรุ่งนี้แหละจะเป็นวันที่จะไม่ตื่นสายอีกแล้ว <laughs> สุดท้ายแล้วก็อาจจะตื่นสายเหมือนเดิมนะ ส่วนบางคนก็อาจจะมีวิธีที่แบบว่าเจ๋งกว่านี้นะ เพราะว่าบางทีเขาก็เขียนคำพูดสร้างแรงบันดาลใจไว้ตัวโตๆติดไว้เหนือโต๊ะทำงานนะคะ บอกว่าจำเป็นจะต้องตื่นเช้าให้ได้ หรือว่าบางคนนะ ก็จะต้องแบบเอานาฬิกาปลุกนะไปวางไว้บนที่สูงๆเนี่ยใครเคยทำบ้างครูคีโอตอนเด็กๆก็เคยทำนะ ประมาณว่าต้องเอานาฬิกาปลุกไปตั้งไว้อยู่บนตู้เสื้อผ้า เพราะเวลาที่เสียงนาฬิกาปลุกตอนเช้า เราจะได้แบบว่าปีนขึ้นไปเอาบนตู้เสื้อผ้า <laughs> ใครเคยทำบ้าง คุณก็เคยใช่ไหมโอเคหรือว่าบางคนนะ ก็อาจจะตั้งนาฬิกาปลุก 2-3 ครั้งในช่วงเวลาไล่ๆกัน แล้วสุดท้ายเป็นยังไงล่ะ ก็ยังหลับต่อเหมือนเดิม คำถามคือทำไมจึงเป็นเช่นนั้น คำตอบก็คือว่าเพราะวิธีข้างต้นที่ครูคีโอกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยคือการใช้จิตสำนึกควบคุมจิตใต้สำนึก ช่วงเวลาตอนที่เรากำลังจะหลับ และช่วงที่เรากำลังตื่นนอน เป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกจะมีพลังมากที่สุด นั่นเป็นเพราะว่าร่างกายกำลังอยู่ในช่วงครึ่งหลับครึ่งตื่น ซึ่งช่วงนี้เองที่สมองเรามอบหน้าที่ให้จิตใต้สำนึกเป็นคนควบคุมทุกอย่าง พูดง่ายๆก็คือว่าการที่เราใช้จิตสำนึกต่อสู้กับจิตใต้สำนึกตอนตื่นนอน จะไม่มีวันสำเร็จหรือว่าได้ชัยชนะมาได้เลย เพราะว่าตอนตื่นนอนเป็นตอนที่จิตใต้สำนึกมีพลังมากที่สุด การใช้จิตใต้สำนึกอันอ่อนแอบังคับตัวเองให้ลุกจากเตียง จึงไม่ต่างกับการกระโดดน้ำลงไปต่อยกับปลาฉลาม แล้วหวังจะชนะครูคีโอจะให้หลักวิธีการที่ถูกต้องนะคะ ก็คือการเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึก ไม่ใช่การพยายามเอาจิตใต้สำนึกไปควบคุมมัน ทำอย่างนี้นะคะ ก็คือว่าข้อแรกหาเวลาสัก 20 นาทีตอนเย็นๆ หรือว่าตอนพลบค่ำ หรี่ไฟห้องนอนให้มืดสลัว และสร้างบรรยากาศให้เหมือนตอนที่เราเพิ่งตื่นนอน ข้อ 2 ทำเป็นเหมือนจะนอนหลับ นอนห่มผ้า หรือว่าถ้าสวมชุดนอนได้ยิ่งดีเลย หลังจากนั้นจึงตั้งนาฬิกาปลุกให้ปลุกภายใน 5 นาทีต่อมา ข้อ 3 ทำใจให้สบาย นอนผ่อนคลายไม่ต้องไปคิดถึงนาฬิกาปลุก ข้อ 4 เมื่อนาฬิกาปลุกดัง ให้เหยียดแขนขาออกยาวๆ บิดขี้เกียจ1ที หายใจเข้าลึกๆ1ครั้ง หลังจากนั้นให้กระชากผ้าห่มออก และกระเด้งขึ้นไปล้างหน้าทันที เหมือนไฟลนก้นไม่ต้องคิดเลยนะ ให้ทำเลย เพราะว่าถ้าเราคิดจะไม่ได้ทำ และขอย้ำว่าให้เดินไปล้างหน้าก่อนปิดนาฬิกาปลุก เพราะเมื่อล้างหน้าแล้ว เราก็จะตื่นนอนอย่างแท้จริง และเมื่อตื่นนอนแล้วจิตสำนึกจะเข้ามาควบคุมชีวิตเราแทนจิตใต้สำนึกทันที ข้อ 5 เดินไปปิดนาฬิกาปลุก และ krukeeoh ยินดีด้วยนะคะ คุณเพิ่งเรียนรู้วิธีการตื่นเช้าที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลกและให้ลองฝึกอย่างนี้ 2-3 รอบนะ ส่วนคนที่ไม่ทำมี 2 ประเภทก็คือ กลัวเสียเวลาทั้งๆที่เวลา 20 นาทีที่ฝึกจะช่วยเพิ่มเวลาให้เราได้ 1 วัน ข้อแรกกลัวเสียเวลาทั้งๆที่เวลา 20 นาทีที่ฝึกจะช่วยเพิ่มเวลาให้เราได้วันหนึ่งก็อย่างน้อย 1 ชั่วโมง และถ้าทำสม่ำเสมอใน 1 ปีเราจะได้ชั่วโมงเพิ่มมา 360 ชั่วโมง ถ้าคิดแล้วก็คือเป็นเวลา 15 วัน ข้อ 2 ก็กลัวดูเหมือนคนบ้า เอาจริงการลุกๆนอนๆตอนเย็น 2-3 รอบติดกัน จะทำให้ตัวเองดูเหมือนคนเสียสติ แต่อย่าลืมนะคะว่ามันไม่มีใครเห็นคุณหรอก ก็คุณอยู่ในห้องนอนตัวเอง คราวนี้คุณมี 2 ทางเลือกนะคะ เมื่อคุณตื่นขึ้นมาแล้ว คุณมีทางเลือก 2 ทางคือ 1. นอนหลับแล้วฝันต่อ หรือว่า 2. ลุกขึ้นมาแล้วเริ่มทำฝันเหล่านั้นให้เป็นจริง